ไอเซโยทุกท่านเลยนะครับอยู่กับ Channel จูบินวอนวาริเออร์กับผมวอนวันนี้จะมาใช้ไรอันกับคิริเอลในการลง arena กัน ซึ่งผมจะบอกผลดีและผลเสียของการใช้คิริเอลนะฮะ โอเคเริ่มจากผลดีก่อนนะครับ มันขี้โกง โอเคจบ แล้วก็กดเล่นแล้วกันนะครับมัน จะกด5ตานะครับเดี๋ยวเราไปดู item กันหลังจบ5ตานะครับ โอเคตาไปเลย เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ มือลั่น เฮ้ยเฮ้ยเอาออกเอาออก5ตา5ตา โอเคไปเลย แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกว่าคิริเอลมันขี้โกง ไม่ต้องเข้าใจบอกเลยแล้วกันนะเออง่ายดีจบ ก็คือคิริเอลอะ Awaken มันนะฮะมันทำการสร้างเกาะใช่ไหมพอมาสร้างเกาะส่วนมากไรอันเกาะมันจะหมดซะก่อน หลังจากไรอันเกาะหมดอะ คิริเอลก็จะไงวะ ส่วนมากคิริเอลก็จะกางโล่และข้อดีอย่างก็คือถ้าเกิดไอรีน เพนตากอนหรืออะไรอันชุบมันก็กางโล่เรียบร้อยขี้โกงอีก เหมือนมีไว้ชิลเพิ่มมาเฉยๆ นะแล้วอีกอย่างคือมันขี้โกงอีกอย่างนึงคือผมลองมาแล้วคือ มันแม่ง ทำให้แฟดเป็นอมตะได้ โดยการที่ว่าพอแฟดเป็นร่างที่หลบ 100% ใช่ไหมมันก็จะกางโล่จบ มันไม่โดนเดทพอมันติดเดทก็ damage จะเด้งแทน เข้าใจไหมพอ damage เด้งก็คือทำอะไรแฝดไม่ได้เหมือนแฝดแบบ immortal อะไรอย่างเงี้ย แต่เจออย่างงี้คือไม่ใช่ละอย่างงี้คือไม่รู้ทำไมเป็นอย่างงี้หรือว่าเราอัดมันเลยกากวะไอ้บ้า อ่าฮะเพนตากอนยัด skill เข้าไปแต่ทีมนี้เป็นทีมเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าแทโอเยอะมากเลยเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอทีมอะไรที่แม่งอยู่ 2,400 ได้สบายๆแบบทีมนี้แหละ เป็นทีมที่ใช้ได้รู้สึกว่าอยู่ 2,400 ได้สบายสุดแล้วเนี่ย เพราะว่าตอนใช้แทโอผมนี่แพ้กันเรียกว่าแพ้กระจายเลย ไม่คิดว่ามันจะแพ้ขนาดนั้นอะอันนี้คือแย่เพราะว่าคิริเอลไม่ได้ใช้อเวกก่อน แย่ใช่เลยฮะเจอตาแรกก็ เปิดด้วยความแพ้ครับ ไม่เข้าใจแล้วทำไมตอนไม่อัดคือแบบ skill นี่คือออกกำลังแบบไม่ยั้งแต่ละตัว โดยเฉพาะ กับว่า เนี่ยหรือว่าคิริเอลแบบเปิดทีแบบโอ้โหแทบจะชนะเปิดตัวเดียวทั้งเกมอะ แบบเปิดตัวเดียวทั้งเกมเนี่ยเราพอ awake มาเสร็จไม่ใช้เพื่อนก็ตายค่อยใช้อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอด แต่ทีนี้คือทำไมไม่รู้ จบแล้วดูดเลือดเต็ม ตอนแรกมาก็เละเลยครับ มาดูตอนต่อไปกันเลย หวังว่าจะขึ้น 2,500 ได้นะฮะจริงก็ขึ้นได้แล้วแหละอยู่ 2,500 30 50 กว่าๆแล้วก็ตกมาพอแพ้ไป2ตา แพ้ตาหนึ่งคือลบไป30 กว่าๆเลยลบเอ้ยแพ้2ตาลบไป20 20 กว่าๆแล้วก็แพ้ต่ออีกรัวๆ เพราะว่าเจอทีมที่มันกวนตีนแบบมีเจฟไง แล้วเจอวาเดซ่าอีกจบเลย อันนี้ก็เจอวาเดซ่าอีกก็ต้องดูก่อนว่าจะเอารอดไหมครับ เพราะว่าทีนี้ไม่โคตรเสียเปรียบวาเดซ่าเลยตอนแรกเพิ่ม cooldown เนี่ย เพราะวาเดซ่าเพิ่ม cooldown เสร็จแล้วเราจะไงดีอะ มันทำให้ตัวละครเรามันอ่อนแอลงอะเพราะว่ามันส่วนมากพอโดนวาเดซ่าเพิ่ม cooldown เสร็จแม่ง มันจะใช้ skill รัวๆ3ครั้งครับ ไม่รู้ทำไมอีกฝั่งเลยนะ สงสัยว่า speed เรามันจะแย่หรือเปล่าก็ไม่น่าใช่แต่โดนแยะนี่ไง โดนละพูดแม่งไปครับว่าโดนเพิ่ม cooldown แต่ไม่เป็นไรฮะเราดิจิตอลครับ โอเคฮะ หลบกันเข้าไปครับ ทีมหลบดิจิตอล โอ้โหหลบเก่งก็ตายห่าอีก หรือว่าลองไปใช้นะฮะถ้าใครเวลสูงๆอะนะ ผมนี่ยังเวลน้อยอยู่เลยทั้งทุกตัวในทีมยังเวลน้อยอยู่เลย แล้วทำไมไม่ชนะก็ไม่รู้ปกติที่แม่งชนะ อะไรวะทำไมก่อนอ่านชนะทุกตาเลย ชนะบ่อยมากชนะกลเลยอะติดกัน5ตาคิดเอาดิ อย่างนี้คือไม่ชนะเลยคืออะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วไม่ยอมนะ ฉันจะกดกุบิดาเจียไปครับ แล้วข้อดีอย่างคิริเอลคือมันไม่ต้องกลัวชาเชลเลอร์นะฮะไม่ได้จะพูดตรงนี้อยากน่าจะไม่พูดแหละ คือเจอชาเชลเลอร์เราตายไปแล้วก็ไม่กลัวอะไรละ เหมือนรับประกันว่าไงกูก็ชนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชาเชลเลอร์คือมันลบ buff แทโอได้อะฮะ แต่อันนี้คือเราไม่ต้องกลัวแทโอเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวชาเชลเลอร์ เพราะว่าเราเป็นกันเพราะงั้นเราไม่มี undead เพราะวอยชิลของคิริเอลมันขี้โกงกว่าชาเชลมันขี้โกงกว่าแทโอตรงว่ามันมีตั้ง7ครั้งใช่ไหม7หรือ6แหละลืมละ ปรับใหม่ไม่ได้อ่านเลย ว่าเนื้อไม่ผิดเหมือนจะมี7นะ ก็จะ7นั่นแหละ ให้มันมีความแบบความที่จะรอดมากกว่าถ้าเกิดไว้ตำแหน่ง5แบบแทโออ่ะสบายเลย ในครั้งนี้มันมีตั้ง7ครั้งแทโอมี4ถ้าเกิดโดนเจฟเล่นก็จบ หรือไม่โดนไลอันทะลุทะลวงคือจบเลยแต่คิริเอลคือส่วนมากไม่โดนไลอันแล้ว damage ไม่ได้สูงมากมายอะไรขนาดนั้น มันให้มันเป็นตัวละครที่มีโอกาสชีวิตรอดสูงสุดแล้วในพวกการสะท้อนเนี่ย แต่นี่คือแพ้ ไม่ใช่สูงสุดดิจะเรียกเป็นอันดับ2เพราะอันดับ1เป็นรูดี้อยู่ เนื่องจากมันถึกเวอร์เกิน ถึกเวอร์ แต่ทำไมกูแพ้เนี่ย2ตาแล้วนะ อย่าแพ้โอ้ยคนเดิมเลยดีกว่าอีบ้า แล้วกูจะขึ้น arena ไงเนี่ย ทำไมตอนอ่านแล้วว่าแพ้เนี่ยไม่ยอมนะ กูไม่ยอมนะ อีบ้า ไม่หลบพิวละเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไลอันเลิกพิวเอ้ยไม่พิวถูกแล้ว ถ้าสังเกตไลอันดีๆเหมือนแม่งจะมีบั๊กอะไรไม่รู้นะไม่แน่ใจเป็นบั๊กหรือเปล่าเขาบอกว่าไลอันมีหลบใช่ป่ะแต่เหมือนแม่งไม่หลบเลยเว้ย เหมือนว่าจะหลบหลังจากไวชิวมันหมดอะแล้วแม่งหลบโคตรโหดเลย แต่เมื่อกี้ไม่โหดโดนไป2-3ฮิต คืออะไร ทำไมมึงโดนเยอะจัง เนี่ยแล้วข้อเสียอีคิเลียมันอยู่ตรงนี้เลยนะคือ skill มันเบา แต่ข้อดีคือมันมี skill ที่มันเป็น DC DC เหรอ ใช่เหรอวะ แล้ว skill ฐานะและการเล่นง่ายๆเลยคือ skill ที่ติดฐานะ ก็คือ skill stun ทำให้พลิกได้โดยการติดฐานะฝั่งศัตรู เพราะมีครั้งหนึ่งที่ผมเกือบแพ้เพราะเลี้ยวใช้ stun ทั้งทีมเลยแล้วพลิกแบบ โหพลิกแบบมหาศาลเลยจากทีมเหลือกันอยู่2ตัวเหลือไลอันกับคิริเอลอ่ะจบชนะ แต่ด้วยการที่ว่าไลอันอ่ะเป็นคนเปิด skill ยัดอย่างเดียวเลย เพราะว่าคิริเอลน่ะได้ทำการเลยแบบ มัน stun มันแล้วอย่างนั้นคือไลอันเปิดคนเดียว3 skill ติดจบชนะ เพราะว่าตอนนั้นเวกไลอันมาพอดีด้วยก็คือเปิดทีเดียว3 skill ติด โคตรขี้โกงเจฟถือกับเจฟอีกตายอ่ะ <coughs> เอาจริงรอบแรกจะทำคลิปคือรีวิวไลอันนะแต่ดัน ไปเห็นคิริเอลมันโหด เพราะว่าภาพคิริเอลยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะคุยตัดต่อภาพไลอันไว้ <laughs> อีบ้าเพราะว่าตั้งใจว่าจะทำคลิปตอนเช้าตัดต่อไว้เมื่อคืนเนี่ย สรุปคือจบ อะไรวะ ไม่เข้าใจแต่ไปเจออย่างนี้แพ้ แต่ก่อนหน้านี้คือแบบชนะกันคนเป็นปืนเลยนะ ผมเราเป็นตำแหน่งไหม ทำไมแพ้วะเนี่ย อ้าวกดให้กูเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่ว่าตาหนึ่งก่อน <laughs> ทำไมเจอแต่2,500วะ2,400ไม่เจอ ไอ้ทีอย่างนี้เจอ2,500บ่อยจัง นี่ไงฮะทีมหาที่เราโชคร้าย ทีมเราเนี่ยสู้ไม่ได้ ฮะ ทีนี้เลยมีเจฟอย่างเงี้ย มีเจมีเพตากอนมีไอแล้ววะไอรีน แล้วก็แฝดอย่างเงี้ยคือทีมที่สู้ไม่ค่อยจะได้ เนื่องจากว่าแม่งเจ๊ไม่ชอบพลิกเกมส่วนวานเนซ่าก็เพิ่ม cooldown จังเลย อุ้ยเฮียเว้ยเขาบ้าโคตรไวเลยสงสัยบีเต็ดลักครับ น่าจะมีของลัก เอ้ยอะไรเนี่ยดูดิมันจะแพ้ตรงนี้แหละ ในไงทีแล้วก็ยังดิจิตอลหลบกันคนละหนึ่งฮิต ไลอันนี่คือเกาะหมดแล้วเอาไปดีปิ้วปิ้วปิ้วดิจิตอลศาสตร์แต่เสือกโดนฮิตเดียวกูก็ตาย เนี่ยผมเกลียดมันตรงเนี้ยแหละ <laughs> กูเกลียดมันตรงเนี้ยแหละ อะไรวะมันใช้ที่เดียวตายทุกที คือตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปเล่น Seven Knight ละเดี๋ยวทำได้ก่อนทำเจฟ30กูจะโชว์เฟี้ยวให้ดูเลย เพราะดีไม่มีปัญญาทำ50พอดีไม่มีทำปัญญาทำโอเคจบ แฟนนรกก็ลงไปเลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตายหาแป๊บ ช่างไม่เดียว นะฮะเก็บเพนตากอนนะฮะแบบเราใช้เองรู้สึกโกงแต่พอเจออีกทีแม่งขี้โกงกว่าเราอีก แล้วแม่งเขาได้เอาไว้ไวมากแล้วเขาได้เอาไว้เสร็จทีเขาแม่งกระจุยกระจายเลยอะโหด โหดกระจุยกระจาย โหดจนแบบเกินไปอะ เพราะว่าเพนตากอนน่าจะรู้ว่าแม่งบูททีแบบ พอเวกมาเสร็จนี่คือเพิ่ม damage ให้ทีมโคตรมหาศาล แล้ววิธีปรับเจ๊ง่ายๆครับตอนมาใช้ skill ดูดเลือดคือการหลบ หรือไม่การมี White Shield ไว้ ซึ่ง White Shield ก็มีคิริเอลไงใช่ป่ะ ถ้าเกิดเดี๋ยว คิริเอลกลาง White Shield เงี้ยโอเคจบรอดไม่โดนดูดเลือด ส่วนอีกวิธีนึงก็คือการหลบ เช่นแบบเมื่อกี้ เนี่ยหลบ 100% อย่างแฝดเนี่ย หลบ 100% 3 เธออย่างเงี้ยก็คือมันจะทำการหลบไปเรื่อยๆจนกว่าทีม มันแบบ มันมีโอกาสไงเดี๋ยวเราให้มันดูดเลือดเราแค่ฮิตเดียวเราก็ยัง โอกาสรอดสูงใช่ป่ะ รู้สึกไม่ได้ละ ต้องลองขอลองเป็นแผนหน่อยนะครับบอกกับแผนนี้ไม่เคยลองเลยนะ เนื่องจากว่า passive มันยังแค่เวล40ส่วนตัวเป็นคนชอบด้านหนึ่งอยู่แล้วไงเพราะไอรีจะได้ถึกๆเอามาลองหน่อย ปกติไม่เคยไว้ไรอันหลังเดี่ยวเลยนะ เดี๋ยวสักแล้วกัน เอ้ย กลัวฐานะติดอะไรไม่เอาช่างมัน นะแล้วเดี๋ยวจบตอนนี้เราไปเอา5 ตาแถมไปเลย6 ตาไปเลยแล้วกัน ไงกุญแจก็รีแล้วล่ะ ซึ่งไรอันบอกก่อนว่าซื้อ skin มาแล้วนะฮะคอสตูมใหม่อ่ะ เดี๋ยวไม่ใช้7K ออส 7K 4 star แถมไงวะแถม OEM อีก ดูดิว่าไอรีนมันบางลงเลยเว้ยทีมอย่างเงี้ย จุดด้อยทีมนี้คือถ้าเกิด จะแบบนี้นะคือแบบผมหวังกลัวว่าไอรีจะตายไวเกินไป ถ้าไอรีตายไวเกินไปก็จบ อะไรอันดิจิตอลไปแล้วฮะทีหนึ่ง แต่ก็ดีคือเราทำอย่างนี้คือ งั้นจะเป็นตัว damage หลักคล้ายๆเจฟเพราะว่าสมมติเขาใช้ไลอันแทนเจฟเป็นได้นะ ดิจิตอลละ ไปเลยครับพี่ดอง ได้หลบกันกระจุยกระจายมากอะ มีหลบก็ช่วยไม่ได้แล้วอันเนี้ย พอโดนทีเดียวก็ตายอยู่ดีอะ โอเคครับเลคเทอร์สวย จุดนี้ศัตรูคือจะติดสถานะอะไรนะ จากการสถานะจะเห็นว่าหมดแล้ว ถ้าฝ่ายศัตรูไม่มีแต่ของท็อปก็แล้วก็จบไป อ้าวไอ้เงี้ยคือซวย หลบไม่ได้สักฮิตเลย แต่คนเซิร์ฟเวอร์ global ไปดูนะครับ จะบอกว่า เซิร์ฟเวอร์เกาหลีไม่มีนั่นนะไม่มี buff แม่นยำทุกตัวในเกมนะ ไม่มีใครมีเลยนะในเกมอ่ะ เพราะงั้นไม่ต้องไปหวังแบบเซิร์ฟเอ้ยที่เดียวเรามันโดนเดี๋ยววะเขามี buff แม่นยำหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงไม่มีนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไม่มีระบบ ยังไงวะไม่มีระบบแม่นยำนะ เพราะว่ามีไรอันมันจะกากเกินไปเนื่องจากไรอันอ่ะมันหลบประมาณ40-50% 50ขึ้นแหละเอาจริงอ่ะ <laughs> เพราะมันเขาจะไม่เวอร์แบบกล้าหาญไทยนะแบบ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลอะไรเงี้ยดิจิตอลอ่ะโอ้โหโคตรขี้โกงเลย อย่างนั้นไม่ใช่นะ เราเข้าใจว่ามันคนละเซิร์ฟกัน คำสั่งแต่ละสองเซิร์ฟของทั้งสองเซิร์ฟก็ไม่เหมือนกันด้วยไง โอเคป่ะ ลิงเธอเดียวก็จบแล้วแหละนะฮะเอาจริงเป็นเธอเดียวกันจะหมดแล้วแหละ เพราะมันก็เริ่มกับพริบแรงละ ตอนนี้คือรอได้อาริเซียนะครับ เดี๋ยวจะลองไปใช้อาริเซียคิริเอลแล้วก็ ไลอันมาลองลุก่อนว่าจะลองใช้คู่กัน3ตัวไปเลยอยากรู้มันจะเป็นยังไง เพราะว่าคิริเอลก็มีเพิ่มเกราะใช่ป่ะ ไอคิดว่ามันจะ immortal แค่ไหน แล้วมัน เนี่ยมันมีล้าง buff skill awake มันอะ ในวิซีมันทำได้2อย่างคือล้าง buff ซึ่งล้าง buff นี่มันเหมือนคันฮีรอนนะฮะถ้าใครไม่รู้ คือต้องรอให้ทีมติดฐานะเราก่อนอะไรก่อน ซึ่งโอเคเขาก็ไม่ว่าอะไรก็ได้ แฟดโคตรถ่วงเกมอ่ะ ดูดิ <laughs> แฟดกูไม่ยอมแพ้เว้ย กูนี่กูแพ้มา4ตา5ตา6ตาติดแล้ว ส่วนกูแพ้มากี่ตาเนี่ย ช่างแม่งแล้ว ไอ้แค่นี้แพ้จนตก 2,000 เตะตรงกันแล้วเนี่ย 2,000 ไปแล้วเนี่ย คือแบบกูอยู่ 2,500 ได้ประมาณชั่วโมงเดียวกูเจอแต่ 2,500 เลยอ่ะ อย่างงี้ก็ไม่ได้นะฮะ วัดอาค่าอารีนากูด้วย แม่งดูดิเจอ 2,500 ทุกคนเลย <laughs> อะไรวะ เอื้อตายครับ ดูดิตกมา2,400เยอะเลยแล้วที่กูเล่นไปเรื่อง2,500 2,550นี่คืออะไรวะ เออสถิติใหม่ที่กูทำคืออะไร ไม่เข้าใจทำไมกูเจอแต่2,500มึงรู้เจอ2,400มาดิไม่ใช่เจอ2,500อย่างเงี้ยคืออะไรวะ เริ่มงงเกมแล้ว นั่นไงไลอันหลบพิ้วโชว์ไปแล้ว2ฮิตจักๆเป็นแผนนี้ถือว่าสวยครับ อ้าวหน้า2อย่างนี้ อะไรเขาหลบวะน่ะเพนตากอนเหรอใช่แน่นอนโอ้โหหลบโคตรแม่นเลยเพนตากอนมึง นี่มึง32จริงหมาวะเนี่ยกู34ไม่พิ้วเท่ามึงเลย พิ้วไป2ฮิตดิฮะ โอเค ตื้อดืดตื้อดืด มันไม่เหลือวาเลซ่าไม่เข้าใจทำไมไอตอนเราอัดได้เจอทีมแบบเนี้ยทีมที่เราแพ้ เฮ้ยคิริเอล2ชีวิตแล้วเหรอ ไวแท้ ตัวรู้สึกว่าวาเลซ่ามันไม่โกงนะที่รู้สึกโกงจริงในเกมที่ผมรู้สึกนะคือเจฟ แม่ง damage เวอร์เกิน แต่เพราะว่ามันเวอร์ไงฮะทำให้มันเลยกลายเป็นตัวยืนหลักที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้เพราะว่ามันตัว damage ที่ดีที่สุดเพราะว่ามันหวังผลได้ง่าย skill มันหวังผลได้สุดได้อะเพราะว่ามัน damage มันแรงเวอร์ เอาแล้วไง คิริเอลเขาดุอะ ไลอันไม่พิว บอกกูพิวก็พิวไปอยู่แล้ว โอ้โหแต่ถ้าเพนตากอนนี่พิวสุดๆ แล้วเกาหลีจะไม่เปิดไทยเพราะว่าติดฐานะแล้วหลบไม่ได้นะเกาหลีจะหลบได้ตลอด อะไรวะตื่นได้ไงเนี่ย นี่มึงตื่นมาได้ไงเนี่ย เพนไอ้เหี้ยมึงตื่นก่อนเพนตากอนได้ไงเนี่ยไอ้บ้า คืออะไร โอ้โหเพิ่มเสร็จแล้วเพิ่มต่อโอเคจบยอมแพ้ไปคือกูมาอ่านให้คนดูแต่กูสึกแพ้ทุกตาเงี้ยเอาไงดีวะ อะไรวะเนี่ยไอ้บ้าคือกูมาอ่านให้ดูใช่ไหม สงสัยต้องรออีก1 ชั่วโมงนะ ต้องรออีก1 ชั่วโมงแล้วกูถึงจะอยู่แบบอันดับเจออันดับ2,400ใช่ป่ะฮะ ไหนกูดิ แล้วก็จะบอกสาเหตุการจัดทีมทำไมผมจัดอย่างนี้ ตอนแรกอะ สาเหตุที่ไว้ลีน่าหนึ่งแน่นอนเพื่อความถึกทนทานครับ ส่วนแฝดสาเหตุที่ไว้ตำแหน่ง2เพราะเพื่อให้มันโดนตบบ่อยๆ โอเคป่ะ ไลอันอันดับ3เหมือนกันตบบ่อยๆ เพนตากอนอันดับ4ก็เหมือนกันนะให้มันโดนตบบ่อยๆ ส่วนคิริเอลตำแหน่ง5คือไม่ให้มันโดน พยายามไม่ให้มันโดนโจมตี เนื่องจากว่าคิริเอลอ่ะมันเกาะแค่7ครั้ง ตั้งเราไม่เรียกว่าแค่ต้องเรียกว่าตั้งเลยล่ะ ตั้ง7ครั้ง แต่ข้อเสียของมันคือ ถ้าเกิดมันโดนโจมตีบ่อยๆไปแป๊บเดียวเกาะก็หมดเปล่าวะใช่ป่ะ งั้นคือเอาไว้ตำแหน่ง5เพื่อโดนโจมตีแต่ skill 5เป้าน่าจะดีที่สุดครับ skill 3เป้า2เป้าอย่างเงี้ย4 3 4 3อย่างเงี้ยจะไม่โดนมันละ โอกาสโดนก็มีแต่น้อย ส่วนไลอันมันหลบพิ้วมากเลย เลยจำเป็นต้องไว้ตำแหน่ง2มากกว่า เพราะไม่แน่โดน skill 3เป้าจะได้โดนไลอัน เพราะถ้าเทียบความพิ้วนะ คือไลอันมันพิ้วกว่าเยอะ มันจะเทียบกับเพนตากอนนะ เพนตากอนมันพิ้วไม่เท่าไลอันเลย กล้าประกันอ่ะ เพราะไลอันมันพิ้วสุดๆ ไม่คิดว่ามันจะพิ้วขนาดนั้นอ่ะ แต่ไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดใครจะใช้ไลอันนะ อย่าอัดคลิป แล้วประกาศอย่าอัดคลิป <laughs> อัดทีไรแม่งหลบกากทุกทีเหมือนแบบ เฮ้ยไม่เอากูโดน nerf อะไรเงี้ย เนอะ พอผมไปอ่านแม่งคือหลบแม่งกระจุยกระจายมาก หลบเวอร์ ส่วนของเนี่ยสัญญาไว้ว่าจะให้ดูเดี๋ยวอาจจะให้ดูแล้วกันนะครับ จะบอกว่าไอ item ส่วนมากเป็นแบบเก่าๆเลยนะไอรีนแบบเก่าเป๊ะทุกอย่าง นี่เลยครับ แต่เดลิเต็ดไม่ได้จะใช่ของรัก เพราะว่ากูลืมกันแล้ว ลืมไปหมดแล้ว สเต็มครับแม่เป็นบล็อก แล้วก็เพิ่มอัตราติดบล็อกเข้าไปอีก แล้วก็ดูดเลือดครับ เต็มบอสนะฮะ เอ้ยเชื่อว่าเต็มจักรพรรดิดิมันจะไม่ทับ โอเค แฟดครับ มีแค่นี้แหละ ก็2 top ครับ2โต้ แล้วก็เป็นนี่ เป็นอะไรวะโต้ option ตัวเสริมเป็นนั่นนะครับ จุดอ่อน โอเค เอ้ย ลืมให้ดูของไอรีนเลย ไอรีนเป็นแบบชุบผสมกับเดทนะครับ ต่อไปไลอันครับ2 speed ครับ2เลือด โห ดูดิ เลือด 10,000 เลย สุดยอด นี่มึงซอยสาย damage จริงปะเนี่ย ประดับเป็นประดับชุบเลือด 35% นะ เนื่องจากยังไม่ได้บวก5ผมเลยยังไม่ได้ค่อยปลด ส่วน gem ครับ คีได้ไปจากคีใช่ไหมแล้วก็ speed โตอันนี้โตไม่ต้องใช้ก็ได้ อันนี้เป็นเลือดนะ พอดีไม่มีอะไรใส่ใส่เลือดไป เพนตากอนเอลิส 2 speed 2เลือด top เลยครับ แหวนชุบ option เดท แล้วก็นี่เต็ม speed เต็มจุดอ่อนแล้วก็เต็มเพิ่มเลือด เพราะเพนตากอนเป็นตัวละครที่ยืนให้เป็นอยากเอาไปยืนให้มันดายาวที่สุดอะ เข้าใจป่ะ ควรจะบวกเต็มเขียวให้ตันที่สุดนะครับเพราะว่ามันเพนตากอนเป็นตัวละครที่ต้องถึกทนนานเว้ย ยิ่งถึกทนนานยิ่งดีส่วนคิริเอลครับ อย่างนี้เลยเอาจริงรอบแรกจะใส่อาวุธบวก แล้วบวก7อันนึงบวก6อันนึงนะแต่พอดีว่านั่นโทปาสไม่มีถอด ขอ เลยไม่ได้ถอดมาถอดมันแบบบวก6มาแล้วก็มาแยกเป็น2อันเอาไง เพื่อมาใส่เพราะตอนนั้นโทปาสเลยพอดีเป๊ะๆเลย25ไม่นับเกาะนะแล้วเหลือ50ไงก็คือไปถอดเกาะมาอันนึงแล้วก็ไปถอดนี่มาอัน จบ แยกมา2อันอย่างนี้เลยไม่ได้บวกแล้วแต่โทปาสหมดโอเคป่ะ ประดับเป็นประดับชุบแล้วครับ option จุดอ่อน นี่ก็เป็น แล้วมันก็เป็นขี้ดูดเลือดแล้วก็จุดอ่อนครับ คิริเอลนี่เป็นไปได้คือถ้าเกิดไม่ต้องการถ้าไม่มีเบ็ดชุบแล้วอยากให้เปลี่ยนเป็นอยากให้ใส่ได้บ้างเลยไอจุดอ่อน20 เปอร์อะใช่ป่ะ ไหนวะนี่ไงจุดอ่อน20 เปอร์ เนื่องจากว่าถ้าเกิดใช้จุดอ่อนอย่างเงี้ยให้มันพยายามให้มันออก skill บ่อยๆดีกว่าครับ ถ้าคิริเอลยิ่งออก skill ครับทีมยิ่งได้เปรียบครับตรงที่ว่า skill wave จะมาไวขึ้น พอ skill wave ยิ่งมาไวทำให้ มันเนี่ยวะได้ยัดอย่างเดียวอะ <laughs> อะไรกูยัดเนี่ย เลยแต่ให้ที่ใช้ skin นี้ในการรีวิวเนื่องจากว่า ตัดคลิปที่ผมตัดต่อไว้แม่งเป็นปกคลิปอะไรรูปอะไรอา skin ดีโอเคป่ะ คือกูไม่ได้ตัดต่อเมื่อคืนทั้งคืนเลยอีบ้า จะเสร็จ เหมือนว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าหลังจากนี้ประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงผมจะไล่มั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเคลียร์กับ arena bug มากเลยไม่ไปเจอแต่พวก2500แต่เดี๋ยวก่อน10 โมงก็ไหร่เดี๋ยวค่อยลงเลยเพราะไม่ได้ bug อะ เจอแต่พวก2500ผมงงเลย โอเคนี้ไปแล้วแหละบ๊ายบายลาก่อย